ท่านรองได้กินแล้วเมื่อวานไง
ศูนย์พักเอาไปฝาก
ไม่ถ้าว่าไปก็คือตรงนั้นเรา
นี้ก็ได้
เออเอาให้มัน
มันก็เริ่มเฉาะค่ะเพราะวันมันแก่มากเลย
โอเค
ช้าๆนะคะ
ขอว่าสนุกดี
นอกเลย
โอเคค่ะ1 2 3ตัดได้เลยค่ะ โอเค ชูมาที่กล้องนิดนึง
ตัด
ได้แล้วครับ นี่คือเมลอนพันธุ์สโนว์กรีนนะครับ มาแล้วครับ
ตัดเชือกเลย
อีกหนึ่งลูก
อันนี้เป็นพันแสนหวานนะสีนี้แสนหวาน
อันนี้เมื่อกี้สีเขียว
ค่ะอันนี้สีส้มแต่ว่าเราจับสูตรเยอะ
อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ อันนี้จะสีเขียวนะครับ เอาใหม่ได้นะครับ
โอเคค่ะ
ไปได้เรื่อยๆก่อนนะคะ
อันนี้ก็คือ
ก่อนที่เราจะชิม
เป็น ผลผลิตของฟาร์มน้องนุ้ยนะครับเมลอนเจฟาร์มซึ่งเป็นฟาร์ม งานวิจัยในการเรียนรู้ร่วมกัน นะครับของก็เลยให้ความสำคัญกับการส่งเสริมเรื่องเกษตรแม่นยำนะครับ เพื่อจะส่งเสริมพี่น้องประชาชนในการทำเทคโนโลยี เอาเข้ามาใช้ในการสร้างสมาร์ทฟาร์มในบ้านตัวเอง โดยเลือกผลผลิตที่ไม่ซับซ้อนเกินไป ต้นทุนไม่สูงเกินไปนะครับเมลอนก็เป็นหนึ่งในผลผลิตที่สามารถสร้างรายได้ได้ในครอบครัว โดยที่ องค์ความรู้ในการสร้างต้นแบบขึ้นมาจากหน่วยนะครับ เราก็ขยายออกมาให้เป็นศูนย์การเรียนรู้นอกหน่วย โดยที่ปัจจุบันเนี่ยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 45 เนี่ยก็เข้ามาช่วยในเรื่องของ แหล่งน้ำนะครับ เรื่องของการ ขยายบ่อ เรื่องของการสร้าง สปริงเกิลเพิ่มเติมนะครับ เพื่อขยายปริมาณน้ำให้มีความพอเพียงกับในช่วงฤดูแล้งที่กำลังจะถึงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ที่แรกเราบอกว่าสีส้มน่าจะโอเคตกลง
มันกรอบ
สีส้ม
สีเขียว
นี่กรอบ
กรอบ
อ่ะค่ะ
ก็แล้วแต่คนชอบบางคนชอบความกรุบกรอบก็
ก็ จะจุดเด่นต่างกันนะครับ 2,000 นี้
อโรมาครีมใช่
ดอกเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็
รสชาติมันจะนุ่มกว่าอีกแบบหนึ่ง
เป็นไงคะ
กล่อง กล่องละสองลูก
อโรมากรีนละมุนกว่านะครับ
ละมุนกว่าใช่ไหมคะ โรคและแมลง ด้วยชีวภัณฑ์
เอาพอดีฮะ
อ๋อ
ลูกค้ามาจากไหนคะ
ก็
ก็จะเป็น
เพื่อนบางกีแหละ
อ๋อ
เอ้ยพี่เอ้ยไม่ใช่เพื่อนมี
ลูกค้าในพื้นที่อะ
ใช่ค่ะส่วนมากก็จะเน้นไปที่ขายเพื่อนเป็นหลัก
ต่างจังหวัดมีมั้งไหมคะตอนนี้
มีค่ะ เพราะว่าเราก็ขายไปกับกลุ่มเพื่อนเป็นอันดับแรก ใช่ใช่
ทำไมคะคุณคนทานไม่เป็น
ก็มันต้องยอมรับว่ายังมีแบบ เมลอนอะไรเงี้ยที่นี่จะมีการขายแบบว่าทั้งออนไลน์และ onsite ออนไลน์ก็คือมีการบริการส่งทั่วไทย แล้วก็ในสตูลหรือในคอนโดเองก็ Delivery ให้ถึงปัจจุบัน โดยที่เราไม่ชาร์จเพิ่มนะคะ ราคาขายก็อยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 99 บาท เมลอนลูกหนึ่งก็จะหนักอยู่ที่ประมาณ 1.8 กิโลกรัมถึง 2.5 กิโลกรัม ลูกค้าที่ walk in เนี่ยสามารถเข้ามาเลือกตัดเองในฟาร์มได้เลย ซึ่งฟาร์มทั่วไปเราก็เขาก็ไม่ค่อยให้เข้ากัน แต่ที่นี่คือถึงเวลาคือสามารถเข้าไปเลือกตัดได้นะคะ ก็ ทำไมถึงขาย 99 บาทหรอ ก็เพราะว่าในความคิดคือเราเป็นคนสตูล ตัวนุ้ยเองก็เป็นคนสตูลโดยกำเนิด นุ้ยอยากให้คนสตูลได้ทานเมลอนที่อร่อย พอนุ้ยทานแล้วนุ้ยรู้สึกว่ามันอร่อยนะคะ แล้วเราทำแบบปลูกแบบปลอดภัย ปลอดสารพิษ 100%เนี่ย เราก็อยากให้คนสตูลได้ สิ่งดีๆคือสนุบุตร
อ๋อค่ะน้ำ
ใช่ หิ้วไปอันดับแรกเลยของลูกค้าหิ้วสบาย
อืมนะคะหิ้วสบาย
อันดับสองแพ็กเกจที่ดูเรียบง่ายแต่ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อจะซื้อมากกว่าหนึ่ง มากกว่าซื้อไปทานเอง และมี
มีบอกวิธีการทานด้วยนะ
เอาหมุนหมุนหมุน